สวัสดีค่ะคุณเพชรแล้วก็กลุ่มภารกิจโลกทิพย์นะคะ ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งนะคะ ที่ถือว่าได้ช่วยเหลือ คนทั้งครอบครัวนะคะ เพราะว่าโดนของคุณไสยนะคะทำมาหลายปีแล้วนะคะ มีอาการเจ็บหลังบ้าง ปวดตามเนื้อตามตัวบ้าง เป็นมานาน ก็จนถึงขั้นบางท่านมีเสียชีวิตเกิดขึ้นนะคะ ก็ได้ช่วยเหลือดูดดึงแล้วก็ขับออกครอบแก้วปิด ร่างให้แล้วก็ด้วยกสิณไฟครอบแก้วไปส่วนหนึ่งแล้วค่ะก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะคะ ก็ถือว่าดีขึ้นมากๆเลยนะคะ หายปวดแล้วก็ดีขึ้น แล้วก็ช่วยดวงจิตดวงวิญญาณที่ตกค้างตกหล่นอยู่รอบๆบริเวณด้วยนะคะ ก็ ถือว่า ช่วยได้ถึง 2,000 ดวงจิตเลยนะคะ ก็อนุโมทนาบุญในภารกิจในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ภารกิจโลกทิพย์แล้วก็ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ พบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเจริญบารมีทั้งทางโลกทางธรรมค่ะ คิดสิ่งใดสมปรารถนากันทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ประเทศไทยและทั่วโลกและทั้งจักรวาลของเรา พบแต่ความผาสุกนะคะ ทุกดวงจิต ทุกพระองค์ทุกท่านและทุกท่านนะคะ ทั้งที่เอ่ยนามไม่เอ่ยพระนามให้ได้รับบุญแล้วก็มีความสุขแข็งแรงร่ำรวยรุ่งเรืองปังๆกันทุกท่านเลยนะคะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ อ๋อ
เขาบอกว่าเขาปวดหลัง แล้วก็ร้าวยันขามาเป็นปีแล้วครับอาจารย์
อ๋อ โอ้ค่ะ
เมื่อกี้พ่อเพิ่งโทรมาก็เลยช่วยกับ3 คน
ค่ะ
อยากรู้ว่า เกี่ยวกับอะไร พอจะช่วยเขาได้ไหม
ถ้าพูดถึงก็น่าจะมีเกี่ยวกับโดนของด้วย มันก็จะมีอาการพญานาคกับแต่ที่เห็นคือมีตะขาบด้วย จริงๆแล้วถ้าอาการที่อาจารย์สัมผัสดูนะ น่าจะมีโดนของด้วยอยู่จังหวัดไหนคะ
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีเพราะคนทางใต้เขาจะมีคนเล่นของกันเยอะ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง ถ้าไม่ลมเพลมพัดก็ แต่มันเป็นปีแล้วมันน่าจะมีคนเล่นใส่
อืม
ค่ะ น่าจะทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกแต่ว่ามันมีเหมือนตะขาบแล้วก็มีเส้นผมแล้วก็ ช้ำเลือดช้ำหนองอยู่ด้วยมาสัมผัส แล้วพี่เขาเป็นร่างเปิดด้วย มีแสงอยู่หน้าผาก แล้วก็อยู่กลางกระหม่อม ก็จะมีเกี่ยวกับสายยานพญานาคสัมผัส ก็จะมีอาการปวดหลังแล้วก็มีของด้วย ยังไงก็ให้แก้เรื่องของดูดดึงออกก่อน แล้วให้ลองปฏิบัติ แล้วสื่อสารกับองค์พญานาคคือระลึกบอกกล่าวท่านว่ารับทราบแล้วว่ามาขอให้เราเบาเป็นปกติ แล้วให้เริ่มสวดมนต์แล้วจะเบา เพราะอาการเหล่านี้น่าแทรกเพราะว่าเนี่ยสัมผัสเมื่อกี้นี่ปวดมาเลย
ครับ
ค่ะ ก็ ให้ลองปฏิบัติสวดมนต์สมาธิก่อน ยังไงแล้วมาว่ากันอีกทีหนึ่งว่าแกเป็นยังไง ค่ะ แต่ว่าดูดดึงกันหรือยังคะ อ่ะโอเค ดูดดึงมันก็ยังเหลืออยู่สักหน่อย แต่ให้เขาสวดมนต์ปฏิบัติมันจะค่อยๆขับออก ต้องให้เขาค่อยๆขับออก อ่ะโอเคค่ะ
นี่ทางเราขึ้นข้างบน
เอาเรื่องร่างเปิดให้ดูเลยนะค่ะ
ขออนุญาตถามเพิ่มเติม
ค่ะ
คือ
สวย
เขา
ต้องเป๊ะ
อยู่ๆอ่ะ เขาเดินออกจากบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ไปเสียชีวิตข้างลำคลองเขาว่าครับอาจารย์
ค่ะ
คือใช่คุณใส่คนนั้น
ไม่ม้วนไม่อะไรตรง
มันก็น่าจะโดนเพราะว่าบางทีพวกที่โดนคุณไสยยาสั่งแบบนี้มันจะร้อน
ไม่ชอบสไตล์
อืม
มันจะร้อนมันก็เหมือนแบบ คนที่ถูกยาสั่งแล้วมันจะร้อนข้างในมันจะวิ่งหาน้ำค่ะ
แต่พี่อาจจะ
อืม
หรืออาจจะโดน
เหมาะกับทรงก็ได้เนาะ
แบบผลัก เพราะว่ามันมีพวกที่ว่าโดนของแล้วแบบ
หัว
ตายที่คูน้ำกันเยอะ
แต่หนูว่าชอบเปลี่ยนทรงตรง
อยู่ๆแบบไม่มีใครรู้ว่าไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงแต่ว่าไปนอนเสียชีวิตอยู่ข้างคลองเลย
ค่ะ ค่ะ
ข้างบ้าน
ก็ไม่แน่แกอาจจะแบบว่าวูบเพราะว่าอาจจะโดนของโดนอะไรมันวูบนะเพราะว่าเหมือนที่อาจารย์บอกเวลาของมันโดดเข้าปั๊บเราวูบเลย
สายัน ไม่
ถ้าไม่รู้วิธีปั๊บ
อันนี้เราเพิ่ง
ตรงนั้นเลยวูบสลบตรงนั้นเลย
ตัดเรา ขออนุญาตแล้วก็เล็มๆได้
อาจจะไปสลบตรงนั้นมันใกล้คลองพอดี ก็อาจจะเสียชีวิต
เพราะหนูเพิ่งตัด
ค่ะ
และตอนนี้ของคุณใส่นั้นคือเราช่วยตอนนี้หรือว่าไปช่วยตอนหลังดีครับอาจารย์
ช่วยก็ช่วยแบบ กันไว้ว่ากันว่ามันโดดออกแล้วก็ยังดูดได้อีก ดูดดึง ถ้าเราดูดดึงแล้วก็ครอบแก้วไว้แล้วก็น่าจะเบา แต่ก็ต้องเที่ยวเช็คนะคะ เพราะว่าของเขาส่งตลอด
การนี้ตัด
ค่ะ
เพราะว่าที่บ้านของครอบครัวเขาวงตระกูลเขาโดนของตลอดเลยมาเจอของในบ้านอะไรแบบเนี้ยทำของคุณใส่
ค่ะ ค่ะเพราะ ว่ามันเป็นตะขาบใหญ่ที่อยู่กับคนที่ให้อาจารย์โดนอ่ะตะขาบตัวใหญ่
อ๋อ
เกาะด้านหลังเลยนี่ใหญ่มากเลย
อ๋อ
เกาะอยู่ด้านหลังเลย เกาะอยู่ในทั้งหลังทั้งกระดูกเลยน่ะ
อ๋อคนเมื่อกี้ครับ
ใช่ค่ะที่ดู
แล้วตอนนี้ออกหรือยังครับอาจารย์
พูดถึงก็อาจารย์ช่วยดึงแล้วนิดส่วนหนึ่งค่ะเราก็ครอบแก้วดูให้แกฝึกพวกฌานพวกอะไรด้วยเพราะร่างแกเปิดด้วย
ออกไป แต่ว่าตะขาบนั้นออกแล้วใช่ไหม
จ้ะอาจารย์ช่วยแล้วส่วนหนึ่ง
อืมสาธุครับ
ค่ะ
นั้นก็คงจะน่าจะดีขึ้นนะครับคนผู้หญิงคนเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะก็ขอให้เบาแล้วให้แกปฏิบัติแล้วมันจะขับส่วนอะไรที่มันยังเหลือออกไปเรื่อยๆ
อืม
ไม่ว่าเสลดพวกหนองพวกอะไรที่มันยังค้างอยู่มันจะออก
แล้วของในบ้านล่ะครับอาจารย์ที่เขามาฝังไว้
ก็ ก็ต้องดูดออกให้เราไปนั่งดูดออกอีกทีหนึ่ง
ถ้าให้เขาถ่ายรูปมาให้พวกเราทำให้ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ก็คงหลังงานศพ
ให้ถือว่าเป็นภารกิจเลย
หลังงานศพก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ
จะทำให้อีกที
ค่ะให้พากันเตรียมแล้วก็ดูดช่วยกันในภารกิจ
เพราะว่าเหมือนเขาเติมบ่อยมากครับเติมบ่อยหลังบ้านหลัง
ค่ะ ค่ะ เขาส่งตลอดค่ะ
ครับ
น่าจะผิดใจกันแต่ตั้งแต่รุ่นอดีตนะคะแล้วก็ส่งกันมาน่าจะปลูกฝังกันไว้
อืม
เนี่ยเดี๋ยวนะอย่าลืม
ค่ะ
อ๋อครับโอเคครับไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะโอเค
ของราคา
โอเค